สรุปข่าวประจำช่วงเย็นในวันนี้จะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างเรามาดูกันนะครับ รายการต่อไปนี้เป็นเพียงการนำเสนอในเรื่องของข้อมูลข่าวสาร ไม่ได้มีเจตนาในการชี้นำชักชวน หรือว่ารับระดมทุนแต่อย่างใด การเลือกใช้บริการโบรกเกอร์ใด ๆ ในคลิปข่าวนี้นะครับจะเป็นไปตามความพึงพอใจของพี่ๆนักลงทุนนะนักลงทุนจะต้องทำการศึกษาในเรื่องของรายละเอียดความเสี่ยงให้ดีทุกครั้งก่อนทำการลงทุนเลยครับ สนับสนุนโดย Forex4You ครับชวนเพื่อนเข้ามาเทรดกับเราในวันนี้ รับโบนัสฟรีทันทีมากมายตามภาพนี้เลยนะครับ
และยังมีโปรโมชั่นประจำเดือนอีกมากมายเลยนะครับ ซึ่งนักลงทุนสามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ในแคปชั่นที่ผมส่งให้นี้เลยนะครับ ขอบคุณครับ
XM ครับเปิดบัญชีวันนี้รับฟรีทันทีนะครับนักลงทุนโดยที่ยังไม่ต้องฝากเงิน เฉพาะลูกค้าใหม่เท่านั้นนะ และอย่าลืมว่า XM นั้นยังมีโปรโมชั่นประจำเดือนอีกด้วย Interstellar Group ถอนไวได้เงินทันทีเพียง 2 นาทีทุกวันตลอด 24 ชั่วโมง และยังมีนะครับประเภทบัญชีแบบ free swap ด้วยถ้าใครสนใจ Line ID อยู่ที่ด้านล่างแล้วแอดไปติดต่อสอบถามกับโบรกเกอร์โดยตรงได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ เศรษฐกิจยุโรปมีวี่แววนะครับไม่โตตามเป้าปีนี้ เยอรมนีจอเจอภาวะถดถอย แนวโน้มการขยายตัวทางเศรษฐกิจของยุโรปอาจจะไม่ได้ขยายตัวตามเป้าหมายในปีนี้นะครับเนื่องจากเศรษฐกิจของประเทศเยอรมนีซึ่งเป็นเสาหลักของภูมิภาคเสี่ยงประสบกับภาวะถดถอย สำนักข่าวต่างประเทศรายงานจากกรุงบรัสเซลส์ประเทศเบลเยียมนะครับเมื่อวันที่ 12 กันยายนว่าคณะกรรมาธิการยุโรปหรือว่า EC นะครับออกแถลงการคาดการณ์การขยายตัวทางเศรษฐกิจของสภาพขออภัยครับของสหภาพยุโรปหรือว่า EU ซึ่งปัจจุบันเนี่ยมีสมาชิกอยู่ 27 ประเทศอยู่ที่ 0.8% ในปีนี้ลดลงเล็กน้อยจากคาดการณ์เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ซึ่งระบุไว้ที่ราว 1% อย่างไรก็ตามครับคาดการณ์การเติบโตทางเศรษฐกิจของ EU ในปีหน้านั้นจะอยู่ที่ 1.4% ขณะที่สถานการณ์ทางเศรษฐกิจของกลุ่มยูโรโซน ซึ่งปัจจุบันมีสมาชิก 20 ประเทศ คาดว่าจะขยายตัว 1.3% ในปี 2567 ลดลงจากการวิเคราะห์ครั้งก่อนหน้าว่าจะอยู่ที่ 1.6% ทั้งนี้นะครับเหตุผลของการปรับลดประมาณการเติบโตทางเศรษฐกิจของ EC เกี่ยวข้องโดยตรงกับสถานการณ์ทางเศรษฐกิจของประเทศเยอรมนีซึ่งมีขนาดที่ใหญ่ที่สุดในทวีปยุโรปจะหดตัว 0.4% ในปีนี้ลดลงจากคาดการณ์เมื่อไม่กี่เดือนก่อนหน้าที่ระบุว่าเศรษฐกิจของประเทศเยอรมนีจะขยายตัว 0.2% ในปีนี้เนื่องจากการส่งออกของเยอรมนีซึ่งเป็นรายได้หลักของประเทศมีแนวโน้มไม่เป็นไปตามเป้าหมายครับทุกท่านจับตาดูกันต่อไปนะครับโดยภาพรวมแล้วปัจจัยดังกล่าวนั้นก็ยังส่งผลกระทบต่อสกุลเงินยูโรของเราครับทำให้ยังไม่สามารถที่จะกลับหน้าบายได้นะครับสวัสดีครับ